พี่ต้องเหมือนคีโมเลย
ฮะ
เหมือนคีโมเลย อะไรวะ เขาใส่กัน เอาอะสวยยัง อันนี้สวยยัง ทำไมหนูใส่แล้วเหมือนคีโมเลยอะ ได้ไหม ไม่ใช่ได้หรอกจะใส่แบบคู่กัน กับเสื้อผ้าฟลีซ เอา เห็นยาย่าเขาใส่เนาะ ยาย่าคุกิยะ ยัง ผ้าฟลีซนะคะลูกค้า เนื้อแบบว่าเนื้อขนนุ่มเนาะ โพล่าฟลีซอ่ะลืมให้ดูป้าย 3,000 นะลูกค้า งานญี่ปุ่นป้ายวิวนะคะผ้าฟลีซนะ เอามาก่อน จะบอกว่าเข้าแล้ว OGU Uniqlo เหมือนเดิมนะ อันเนี้ยที่แบบว่ายาย่าหญิงเขาใส่อ่ะ ไม่ใช่ยาย่าหญิงเขาเรียกว่าอะไรวะพี่ตรงยาย่าเฉยๆเหรอ ยาย่ากับ
ณเดชน์
เออ
ยาย่า
เขาเรียกยาย่าชื่ออะไรอ่ะ
ยาย่าเฉย ฮะ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออะไร
อะไรวะยูแปะกล้วยต้องเข้านะลูกค้ายาย่าณเดชน์อ่ะเนาะอ่ะเรียกยาย่าณเดชน์แค่นั้นละกันรู้กัน
เออ
เป็น polar fleece นะคะไหมพรมลูกค้าผ้าแบบส่วนใหญ่จะเป็นแจ็คเก็ต อันนี้งานญี่ปุ่นนะ แบรนด์ก็แบรนด์นี้ออกแบรนด์นี้เยอะ GU Uniqlo Top Value นะคะ อะไรประมาณนี้ส่วนใหญ่ มีทั้งขนแบบหนาขนบางลูกค้า ก็จะประมาณนี้ polar fleece เนี่ยขนที่มันเป็นแบบฟูฟูแบบฟูเลยก็มี หรือว่าจะเป็นขนแบบแบนหน่อยก็มีนะคะ อันนี้ Uniqlo ใส่ได้ทั้งชายหญิงนะคะ ลูกค้าเป็นแบบแนวแจ็คเก็ตเนาะ แนวแบบแจ็คเก็ต ของชายก็มีหญิงก็มีอะอย่างเงี้ยอย่างนี้จะเป็นขนฟูหน่อย จะเป็นเหมือนขนฟูหน่อย อันนี้คือผ้าฟลีซทั้งหมดนะลูกค้า นี่ Uniqlo นี่ไง ยังไง โอ๊ยไม่ใส่แล้วเหมือนคีโมเลยอะ โอ๊ยลูกค้าไม่ใส่ดีกว่าเนาะทำไมหนู เห็นเขาใส่ก็น่ารักน่ารักกัน เนี่ยลูกค้าคะบางตัวมี hood บางตัวไม่มี hood นะคะ ตัวนี้เป็น polar fleece นะคะ ขนแบนๆอย่างนี้ก็มีกับขนฟูๆอย่างนี้ก็มีน่ารักมากใส่ขนที่หน่อยชอบสีม่วง ขนหน้าโอ่ไม่อยู่ เนี่ยลูกค้า Uniqlo บึมเลย อันนี้ Top Value นะคะ อันนี้ Uniqlo เนี่ยชายหญิงมีหมดลูกค้า อันนี้แบรนด์เดินป่า อันนี้แบรนด์เดินป่า โอ้ยอย่างหล่อเลย สวยมาก นี่ Polar Fleece นี่ก็ของ Uniqlo เหมือนกัน โอ้ยลูกค้าแบรนด์เยอะนะ Polar Fleece นะคะ ยาย่าใส่ อันนี้เปิ้ลใส่ พอได้อยู่ไหมอะ ได้เถอะ สีประมาณนี้แหละลูกค้า ใครเอาบอกนะคะ ตัวนี้ 3,000 3,000 เลย นี่ บนแบรนด์ทั้งชายและหญิงเนาะ วันนี้รีวิวคนเดียวเลยอ่ะ โอ้ พวกหาย น่ารัก ขอเป็นยาย่าสักวันเนี่ยลูกค้า อันนี้จะเป็นแบบแนวขนนุ่ม มีทั้งขนนุ่มกับขนแบนนะสองอย่าง อันนี้ Fila แบรนด์สปอร์ตก็มีนะคะลูกค้านอกเหนือจาก Uniqlo แต่ป้ายวิวเขาว่า Uniqlo GU เยอะอ่ะ เยอะอยู่แล้วลูกค้านางเยอะอยู่แล้วนี่ก็ Uniqlo ไปเถานี่ก็ Uniqlo เฮ้ย Uniqlo เยอะดีว่ะ เมื่อกี้สองตัวแรกจะเป็นของ Tops นะคะลูกค้า Uniqlo อีกแล้ว เห็นไหมลูกค้าตัวรีวิวคุ้มเลยนะ 3,000 Uniqlo บานเลย เมื่อกี้อะไรเมื่อกี้ Fila ใช่ไหม Fila ก็ไป แล้วก็มีแบรนด์ของไออะไรนะ แบรนด์แบบของเดินป่าลูกค้า ซึ่งแบรนด์ต้องดูมาตัวนี้ใส่ได้สองด้านค่ะ มีด้านฝั่งนี้กับด้านฝั่งสีฟ้า ใส่ได้สองเฉดสวยมาก อันนี้คุณผู้ชายใส่ได้ โอ้โห วางให้พี่กันใหญ่เลยนะ นี่ลูกค้า Uniqlo เหมือนกันเว้ย แบบเนี้ย Uniqlo เยอะเลย หลายตัวนี่หยิบเป็น10แล้วเหมือนกันนะเนี่ยพี่ เห็นไหมขนฟูๆที่หนูบอกอะค่ะ มันจะมีแบบขนแบบเนี้ย คล้ายๆขนแกะ แต่เขาเรียกเป็น Polar Fleece หมดเลย อันนี้ผู้ชายใส่สวยนะ ลายแบบลายทหาร
ออกไปแล้วครับ
ใครรับลูกรีวิวบอกได้เลยนะคะพี่ สวยนะ จำนวนเนี่ยหนูนับให้ เพราะว่า เพิ่งเคยเปิดครั้งแรกเหมือนกัน แต่แบรนด์เยอะเลย แบรนด์ออกฉ่ำเลยอะ แบรนด์ออกฉ่ำเลย อุ่นด้วย อุ่นนุ่ม เนี่ยลูกค้าสวย Uniqlo ก็เยอะ Outdoor ค่ะลูกค้า Outdoor มาด้วย Fila มา Outdoor มาด้วย โอ้โห นอกเหนือจาก Uniqlo Outdoor ก็มาเนาะ เอาตัวนี้เกือบหมื่นแล้วลูกค้าหลายพันนะ มือหนึ่งอะ Uniqlo อีกแล้ว
วินเทจ
อาดิดาสก็มา เมื่อกี้ Fila Outdoor Adidas ค่ะ อาดิดาสแถบข้าง อาดิดาสสวยมาก อันนี้ Uniqlo เหมือนกัน สีชมพู น้องยาย่าใส่ น้องยาย่าใส่รีวิวสีชมพูเปล่าไม่รู้ ไม่แน่ใจ แต่น้องน่ารักมาก หวานเจี๊ยบ เนี่ยลูกค้าที่หนูบอกอ่ะมันเป็นแบรนด์ของพวกเดินป่าเขาใส่กันนะ อันนี้ใส่แบบ หนาวๆไหมหิมะอะไรอย่างเงี้ย นะคะแบรนด์ของเดินป่าเพราะฉะนั้นหนูจะไม่ค่อยรู้จักแบรนด์เดินป่าสักเท่าไหร่แต่รู้ว่าเนี่ยรู้จักแต่ Uniqlo Uniqlo ออกฉ่ำจังเลยพี่จ๋า สีเขียวสวยเนาะ อุ่นจะตายอะลูกค้าเนี่ย ชอบ แต่เขาจะเก็บฝุ่นได้เก่งมากลูกค้า เนี่ยเห็นว่าเป็นขาวๆเนี่ยใยฝุ่นนะไม่ใช่อะไรหรอกไง ใยแบบฟักเขาเรียกอะไรได้เส้นได้อะไรอย่างเงี้ย จะเกาะกันง่ายนิดนึง แต่ตัวเนี้ยนุ่มเห็นยาย่าใส่แล้วน่ารักมากนะคะลูกค้าถามหากันแบบบึมเลย แล้วแบรนด์ก็ออกดีดีตัวนี้ป้ายวิวนะพี่นะ45 กิโลนะคะป้ายเขียน45 กิโลใช่ปะ ใช่ micro fleece เห็นไหม ผ้าแบบ
ราคาเท่าไหร่คะ
3,000 จ้ะพี่จ๋าลูกรีวิวส่งฟรีนะคะกระสอบเขียน Polar Fleece 45 กิโลแบบนี้ป้ายวิวนะ เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆ Uniqlo ออกฉ่ำมาก เกิน10 ตัวแล้วนะไม่รวม Adidas ไม่รวม Outdoor ไม่รวม Fila ไม่รวมแบรนด์เดินป่า ไปละนี่ครึ่งกระสอบยังไม่ถึงครึ่งด้วย เนี่ยอันนี้ไม่รู้จัก ใส่แบบเที่ยวสกีได้นะคะลูกค้าแบบนี้คือแบบอุ่นอุ่นแล้วคือไม่หนา ผ้าไม่หนาแต่ให้ความอบอุ่นลืมให้ดูกล้องนี้ ไม่หนาแต่ให้ความอบอุ่นส่วนใหญ่อะแนวแบบแจ็คเก็ตอย่างเงี้ยพี่จะเป็น Uniqlo ทั้งนั้นเลยแจ็คเก็ตพื้นอะ Uniqlo ทั้งนั้นเลยเนี่ยลูกค้าแบรนด์เดินป่าอีกแล้ว น้องไม่รู้จัก ขอไม่ขายแล้วกันเดี๋ยวอ่านผิดถูก micro fleece เฮ้ย Uniqlo ทำหลายสีจังเลยวะ เนี่ยสีพื้นๆอย่างเงี้ย Uniqlo ชอบทำ ยาย่าขอเป็นยาย่าสักวันนะลูกค้า Uniqlo นะ เห็นไหมเห็นเนาะ น่ารักมาก 3,000 บาทเอา Converse มาด้วยเหรอเนี่ย Converse กลัวน้อยหน้าจ้ะพี่จ๋า Converse ก็มา มีอะไรบ้างแล้ววะ Adidas Fila Converse
Outdoor
Outdoor อันนี้แบรนด์สปอร์ตส่วนแบรนด์เดินป่าน้องไม่รู้จักน้องไม่เอ่ยถึงเนาะ โอ้โห Uniqlo ไม่ต้องนับเลยอะ Uniqlo ผ่านไปก่อนเลยเพราะว่านับไม่ถูกเลยตอนนี้เกิน10เกิน10ละ พื้นๆอย่างเงี้ย Uniqlo ทั้งนั้นลูกค้า
พี่ลินลดารับรีวิวครับ
ได้เลยค่ะสวยจ้า สวยจ้าพรุ่งนี้หน้าร้านหนูเปิดอีกวันหนึ่งนะพี่นะ เดี๋ยวหนูจะหยุดยาวนะ
พี่ลินลดาทักหาแอดมินนะครับจะได้ทันส่งขนส่งครับ
ได้เลยจ้าดูก่อน กรุงเทพและปริมณฑลพรุ่งนี้ได้อีก1วันนะพี่นะ ขนส่งเขาจะหยุดยาวนะคะพี่เนี่ย Uniqlo บานเลย นับเลยหลายตัวออฟฟอร์ดนี่อย่างวะ เอาดอเหรอ แม่อย่าง นางเขียนเอาดอใช่แบรนด์เอาดอไหมอ่ะ ดูไม่เป็นเห็นบอพี่โต
ออฟต่อ
ไม่รู้จักเนาะผ่านไปก่อนไม่ใช่อะไรหรอกไม่รู้จักเหมือนกัน หนูก็ไม่รู้จักเหมือนกันแต่สวยสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ยฮิวคอบอันนี้อะไรอ่ะก็ไม่รู้จักเหมือนกันนะ แต่ว่า Uniqlo บานมากเลยอ่ะ Uniqlo หลายตัวมากเลย สวยๆ
ลูกใหม่มีนะครับลูกค้า
มีค่ะมีลูกใหม่ ลมอ่ะมันเริ่มจะเย็นๆมาแล้วนะพี่นะ เห็นไหมเฮ้ยดู Uniqlo หลายตัวแล้วว่ะ
สิ้นเดือนนี้ก็เข้าหน้าหนาวแล้วนะ
นี่เดือน10ป่ะวะ อันนี้เข้าหน้าหนาวแล้วดิ
สิ้นเดือนประมาณสิ้นเดือน
สิ้นเดือน อ๋อไปฝนต้นหนาวปะ
ใช่ใช่ครับ
นานลูกค้าน้ำบาน แปลว่าหนาวมาก Uniqlo หลายตัวจังเลยแม่ดูสินี่หนูหยิบมาไม่ซ้ำนะเนี่ยพี่นับได้เลยนะได้ทุกตัวนะ อันนี้อะไรไม่รู้ อ่านไม่ออก เนี่ยมันจะเป็นเหมือนแบบ ถ้าหนูเรียกขนแกะหนูไม่รู้ว่าเขาเรียกผ้า fleece กัน อันเนี้ยแอบเห็น ในซีรีส์อะซีรีส์เกาหลีอะเขาใส่อะพี่ แล้วก็เห็นยาย่าณเดชน์อะเนาะเขาใส่อะ ตรงเนี้ย น่ารักใส่แล้วแบบดูทนายซีรีส์เกาหลีทนายอะไรสักอย่างแต่เขาใส่กับหมวกคีโมเขาใส่น่ารักทำไมเราใส่หมวกคีโมไม่น่ารักวะ
ราคาเท่าไหร่ครับมีกี่ตัวครับ
3,000จ้ะพี่จ๋า กี่ตัวหนูไม่รู้เดี๋ยวหนูนับให้ หนูใส่ก่อน Uniqlo เยอะมาก
พี่ลินดาทักแชทได้เลยครับ
มีลูกค้าลูกรีวิวแล้วนะนี่หนูเห็นเขายืนแบบเนี้ย ซีรีส์เกาหลีอ่ะเขาใส่แบบเนี้ย น่ารักนะใส่กับหมวกคีโมเนี้ยแหละแต่ไม่เหมือนเขาหรอก เป็นแขนยาวหมดเลยเนาะเท่าที่เห็นเนาะลูกค้านับตัว Uniqlo แล้วกะได้เลยนะว่ามันออกกี่ตัวโอ๊กเล่เหรอ ใช่ตกใจนึกว่าโอ๊กเล่ อันนี้ก็ท็อปเหมือนกัน
ลูกค้าให้บอกให้เปิดอีกกระสอบค่ะ
ท็อปทำไป เปิดอีกกระสอบเหรอ
เห็นไม่ทัน
อันนี้ถ้าพี่ถ้าไม่อย่างเงี้ยป้ายอย่างเงี้ยไปจะเป็นของแบรนด์ท็อปถ้าของ GU มันจะเป็นยาวๆเนาะ มันอาจจะต้องเปิดจากข้างในไม่งั้นก็จะไม่เห็นเนี่ยค่ะ Top Value อย่างเงี้ยค่ะ นี่เนาะกล้องนี้เห็นเปล่าไม่รู้
ตัวข้างหลังสวย
ค่ะ นี่เนี่ยแบรนด์อย่างนี้อ่ะ นี่อ่ะอย่างนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย หนูจะไม่ได้เปิด ถ้าหนูเปิดอย่างเงี้ยแปลว่าแบรนด์น้องเขานะ เพราะน้องเขาจะทำป้ายแบบนี้ แล้วก็แบรนด์อยู่ข้างในเหมือนGUอะต้องพลิกข้างใน
พี่แอนนี่บอกเปิดอีกค่ะเปิดอีก
เดี๋ยวโชว์ให้หมดก่อนนะ
เปิดงานอะไรบ้างคะ
เดี๋ยวหนูมีลงน่าจะลงไลน์กลุ่มไปแล้วนะพี่นะ Open Chat อะแจ้งไปแล้ว มีอะไรอีกนะ อะไรข้างนอกบ้าง jogging
นี่จดติ้มพัน
pants jogging pants ของญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวจะเปิด jogging pants ด้วย แล้วก็ men sweater men sweater ไหมพรม เป็นแบบสเวตเตอร์ไหมพรมอะค่ะ ลูกค้า Uniqlo เยอะจังเลยอะ
เป็นหูกระต่ายเหรอ
อะไรอะ
<laughs> น่ารัก
น่ารัก น่ารัก ใส่แล้วอีกแล้ว
ตูใส่ให้ดูหน่อยค่ะ
ลูกค้ารู้จักชื่อตู่ด้วย
<laughs> ลูกค้ารู้จักด้วย
ลูกค้าบอกตู่ใส่ให้ดูลูกค้ารู้จักชื่อตู่ด้วย Uniqlo มีสีนี้ด้วย fleece เนี่ย fleece มีทั้งขนนี้กับขนเนี้ยที่หนูบอกอะค่ะ ที่ว่าเป็นขนแบนอะขนเตียนเนาะเรียกขนเตียนก็ได้จะได้เห็นภาพชัดเจน จะมีขนแบบขนเหมือนขนแกะกับขนเตียนนั่นแหละ
เหมือนสักหลาดปะ กำมะหยี่
ไม่ใช่ สักหลาดมันจะเรียบกว่านี้ แหมมันเก็บฝุ่นดีจังเว้ย อันนี้ใช่ค่ะใช่ท็อปค่ะ อันนี้ไม่ใช่ท็อป น่ารักเนาะขาวๆอะน้องชอบ บางคนก็ชอบสีสีอะ แต่ Uniqlo ออกดีจัง อย่างว่า ป้ายวีนี่เขาแน่นอนจริงๆเนาะเอ้าแม่ดูดิป้าย Uniqlo อยู่ข้างใน แต่ตรงนี้ไม่เขียนนะ Uniqlo อะแต่ Uniqlo อยู่ข้างใน ดูหลอกเรา
ลูกค้าสนใจงานแบบนี้ทักหาแอดมินนะครับเหลือไม่เยอะแล้วนะลูกค้า
ทักอ่านแอดมิน เดี๋ยวดูเดี๋ยวจะต้องมีคนเหมาเชื่อไหม เดี๋ยวต้องมีคนเหมาแน่นอน นี่อันนี้ว่าเวอร์
เท่าไหร่คะ
3,000 เองจ้ะพี่ 3,000 เอง เอ้า อันนี้ไม่มีป้ายนะลูกค้ามันเป็นอย่างเงี้ยตอนแรกหนูนึกว่าท็อปแต่เป็น Uniqlo อ่ะ แต่เป็น Uniqlo ป้ายนี้
น่าจะ100ตัวขึ้นนะ
เดี๋ยวนะให้ดูแต่ Uniqlo อ่ะหลายสิบแล้วนะ แขวนไม่หมดละหนึ่งนี่น่าจะ Uniqlo เหมือนกัน น่ะ มีความรู้ใหม่อีกแล้วน่ะ Uniqlo ทำอย่างนี้ตอนแรกหนูนึกว่าท็อปอย่างเดียว เนี่ยถ้าไม่แหวกไม่รู้เลย นึกว่ามีแต่ป้ายหลังอย่างเดียวนะเนี่ยอย่าบอกนะ ไม่แงะแล้วนะขี้เกียจเพราะว่าเยอะมากเนี่ยนึกว่ามีแต่ป้ายแบบนี้เนาะ นึกว่ามีแต่ป้ายหลังแบบนี้อ๋อต้องมีป้ายข้างในด้วย ดูกางเกงให้หนูด้วยค่ะ อันนี้ก็น่าจะใช่เหมือนกันอันนี้ micro fleece อ๋อมีแบบ fleece ธรรมดากับ fleece micro แน่เลยน่าจะใช่ หรือเปล่าเนอะหนูขอความรู้หน่อยนะพี่หนูก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย Uniqlo ตรงเนี้ยไม่มี Uniqlo นะแต่ป้ายอยู่ข้างใน เล็บก็ดำ เล็บดำเพราะยาสระผมสีม่วงนะแม่นะ ไม่ใช่เป็นคนสกปรกแต่อย่างใด อย่าแซวเล็บน้อง Uniqlo นี่ก็คู่นะ ห้ามแซวเล็บน้อง เล็บน้องโดนยาสระผมสีม่วงนี่อ้าว พูดแล้วแขวนหมดปะเนี่ย เอาออกบ้างก็ได้นะ มันเยอะไปมันจะไม่สวย เนี่ยพี่หนูพยายามจะแบบให้ดูนะ Uniqlo นะเยอะจริง
รีวิวมีคนรับยังคะ
ไปแล้วจ้ะรีวิวไปแล้วจ้ะ รีวิวไปแล้ว
มีกระสอบใหม่ทักหาแอดมินนะลูกค้า ของเหลือไม่เยอะแล้วนะครับ
วันนี้ขนส่ง หนูยังส่งได้อยู่นะคะแล้วเดี๋ยวขนส่งจะหยุดยาวนะคะร้านก็จะหยุดยาวด้วยพรุ่งนี้ลูกค้ายังมารับสินค้าที่หน้าร้านได้อีกวันนะโทรเลย เหนื่อยแล้ว พูดเยอะ เฮ้ยอะไรอ่ะมีตังค์อยู่นี้เหรอ ไม่ควักแล้วลูกค้าไปลุ้นเอานะบางคนรู้เจอเงินเย็นอยู่ในนี้ด้วย Uniqlo เยอะมากแล้วนะจริงๆนี่ก็ Uniqlo มั้งเนี่ย นี่เห็นปะ Uniqlo มันต้องมีป้ายข้างในวะ Uniqlo เยอะจังเลย ไม่แขวนแล้วใช่ปะ Uniqlo ดูป้ายข้างในเหรอ ลูกค้า น่ารักมาก อันนี้ GU เขาคงหนาวมากเขาถึงได้ปิดแบบ ปิดถึงหัวเลยเนาะ เอาหมวกอันนี้ใส่ให้เขา หมวกไปไหนละ นี่เขามีฮูดนี่ใช่ปะ เอออย่างนี้ก็ได้นี่น่ารัก เอาลูกค้า ยอดน่าจะไหลแล้วล่ะ แบรนด์เยอะอยู่นะ แบรนด์เยอะอยู่นะ ที่รู้ๆ Uniqlo ฉ่ำอย่างนี้น่าจะ GU เหมือนกัน ไม่เขียน ถูเจ้าตัวอย่างว่าญี่ปุ่นทำ ป้ายนี่งงนะเนี่ย ไม่มีหลักให้ยึดเลยนี่ก็ Uniqlo เหมือนกัน มีอะไรอ้าว Reebok มา Reebok เราออกไปแล้วยัง อ่ะสรุปแบรนด์สปอร์ตให้ก่อนที่นอกเหนือจาก Uniqlo กับ Tops นะคะลูกค้า Reebok
เอาดอ
Nike Outdoor
อาดิดาส
Adidas
ยูนิ
Uniqlo มีแบรนด์อื่นอีกปะ
ฟิล่า
Fila อันนี้แบรนด์สปอร์ตที่ออกนะพี่นะ ที่นอกเหนือจากแบบ Uniqlo อะไรออกอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จะเจอแบรนด์พวกเดินป่าด้วยแล้วก็แบรนด์สปอร์ตพวกนี้ด้วยที่จะมีเนาะอ่ะคร่าวๆพี่จ๋าแขวนเพชรพี่อีกตัวเดี๋ยวหนูพาไปดู ดูที่ราวดูที่ราวเอ้ยอันนี้อีกตัวหนึ่งนี่นะคะพี่ครบทุกตัวแน่นอนไม่ต้องห่วงนะป้ายวิวนะพี่นะ Polar Fleece นะคะ 3,000 บาทจำนวนเดี๋ยวหนูนับให้เราแจ้งหน้าเพจอีกทีนะคะ พาไปดูที่ราวผ้าสวยมาก Uniqlo ออกฉ่ำมากตัวเล็ก นี่อย่างที่หนูแจ้งนะมันจะมีแบบแนวแบบขนฟูนะคะ กับขนเปียนแบบนี้ ขนแบนๆอย่างนี้นะคะ กับแนวขนฟูผ้าสวยมาก รับอีกแจ้งได้เลยนะคะ แนะนำให้ดูในไลฟ์ตั้งแต่ต้นยันจบเลย เพราะว่าแบรนด์เขาออกจุกๆมากจริงๆ ใส่ได้ทั้งชายและหญิงให้ความอบอุ่นน้ำหนักเบานะคะ ตัวนี้ยาย่าเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ใครรับอีกแจ้งได้เลยขอบคุณมากค่ะ